ครับผมสวัสดีนะครับผมสุพจน์นกสกุลนะครับก็เป็นนักวิชาการเสริมการเกษตรที่รับผิดชอบตำบลสารขาวอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมผมจะมาที่ตำบลสารขาวนะครับเพื่อที่จะมาดูกิจกรรมของ สวนลุงเสริมนะฮะลุงเสริมของพวกเรานะครับก็ท่านก็เป็นเป็น เป็นปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพบกับพี่เสริมเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับพี่เสริมอ่าพี่เสริมอ่าแนะนำตัวหน่อย
ครับ ครับ ผมเสริมเสียนุ้ยครับประธานศูนย์เรียนรู้ของชุมชนตำบลสารขาวครับ
อ่าพี่เสริมเนี่ยอ่าอ่าเป็นประธานก็เป็นสวมหมวกหลายใบนะพี่เนาะ
ครับ
ก็คือเป็นประธานสปกเครือข่ายของตำบลสารขาวด้วยนะครับแล้วก็เป็นอ่าประธานอ่าศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสารขาวด้วยซึ่ง
ครับ ครับ
คุณหน้าคุณตากันดีนะครับเพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วก็ก็มาถ่ายคลิปกันที่ที่บ้านพี่เสริมนะครับ
ครับ ก็ทำงานร่วมกันตลอด
ทำงานร่วมกันตลอดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมในในในสวนลุงเสริมดีกว่าว่าว่าลุงเสริมมีอะไรบ้าง
ครับ
นอกจากเกี่ยวกับเกษตรกรรมแล้วยังมีปศุสัตว์มีประมงอยู่ในนี้
ครับมีเกษตร ครับ
ทั้งหมดเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
ครบ ครับ
อ่ะพี่เสริมอันนี้มะนาวพันธุ์อะไรครับ
เป็นพิจิตรนะ
แป้นพิจิตรอ๋อแป้นพิจิตร
ครับ ครับน้ำเยอะ
นะครับ น้ำเยอะเนาะ
ครับเม็ดน้อย
อืมเม็ดน้อยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ เอาไว้ขายด้วย เนาะเพราะ
บริโภคด้วยค่ายด้วย
บริโภคขายด้วยอ่าเพราะว่าพี่เสริมนี่อ่า
ครับ
ขายตลาดนัดอยู่แล้วเนาะ
ตลาดนัด
โอเคอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกเนาะข้างในกันอีกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับครับ ครับ
อ่ะ อ่ะ
ครับ นี่นี่บ่อปลาที่ห้าไร่ปีหนึ่งรายได้เราก็ได้รายแสนนะ
อ๋อเฉพาะเฉพาะปลา
ปีหนึ่ง เฉพาะปลา
ครับ
แล้วเราก็ได้จับปลาเนี่ยทำปลาร้าเอง แล้วก็ค่ายกันเอง
อ๋อ
แล้วก็ถ้ามันเลื่อนนะก็ส่งให้ทางเพปลา
อ๋อครับ
นี่อีกไม่กี่วันก็จับแล้วตอนนี้
อันนี้ปลาอะไรบ้างพี่เสริม
ปลานิลปลาสวายปลายี่สกปลาตะเพียนปลาจีนปลารวมครับ
อ๋อเป็นเป็นพวกปลาเบญจพรรณกินพืชเนี่ยเนาะ
ครับ
นะครับ แล้ว
ตอนนี้เข้ามามาตกลงราคาเลยปลานิลโลละสามสิบปลาสวายสิบห้าบาท
อืมลงแล้วเนาะเดี๋ยวก็จับอย่างเดียว
ครับ กับจับอย่างเดียว
แล้วแล้ววิธีการจับนี่เรามาจับเองหรือว่าทางทางทีมงานอ๋อมาจับเองทั้งหมด
ทางเข้ามาจับหมดละมีนะที่ช่างอย่างเดียว
โอเคแล้วก็รับเงิน
ครับ
<laughs> อันนี้ถือว่าปลานี่ถือว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นรายได้พิเศษนะ
รายได้พิเศษ ไม่ต้องคุณอาหารจากเราไก่กินขี้ไก่
ไม่ต้องคุณฮะ อ๋อเพราะว่าข้างบนนี่เราเลี้ยงไก่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับไก่ที่เป็นไก่อะไรฮะไก่เนื้อไก่ไข่
ไก่ไก่ไข่
อ๋อเป็นไก่ไข่เนาะ
ตอนนี้ก็เริ่มไข่แล้ว
อ๋อเริ่มไข่แล้ว
เนี่ยเก้าโมงนี้ไก่เริ่มไข่แล้ว
อ๋ออ๋อเหรอ
ไก่นี้ไข่กลางวัน
จะไข่ประมาณเก้าโมงเช้า
เก้าโมงยันบ่ายสาม
อ๋อเห็นไหมท่านผู้ชม
ครับ
รู้ลึกรู้จริงเนี่ย <laughs> นะครับ โอเค
แล้วก็นี่กบ กบนี้ก็ได้เดือนครึ่งเลยอีกเดือนครึ่งก็จับได้แล้ว
อ๋อครับ กบนี่กิโลกรัมละเท่าไหร่อะพี่เสริมเวลาเวลาขาย
ตอนนี้ก็อยู่ที่ในเราโลละหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าแล้วแม่ค้าคือหกสิบห้านี่คือราคาจากหน้าบ่อเราเลย
ครับ จากหน้าบ่อนี้เข้ามารับครับ
หน้าบ่อใช่ไหม อืมแล้วแม่ค้าก็ไปขายต่อ
ไปค่ายต่อ
อืม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวระวังหน่อยนะสะพานยังไม่ได้ทำไม่ดี
อ่ะเดี๋ยวไปดู ดูไก่เนาะ
อีโรงเรือนนี้พันเจ็ดเศษ
พันธุ์เสร็จอันนี้อันนี้พันธุ์อะไรครับพี่เสริม
อ่า แหลมทอง
พันธุ์แหลมทองอันนี้
แหลมทองตัวเล็กไข่ไข่ดกไข่ทน
ตัวเล็กไข่ดกไข่ทน
ครับ ครับทนกับความร้อน
อ๋อทนกับความร้อน
ครับ
อันนี้เราเลี้ยงแบบเปิดเลยเนาะ
แล้วเปิดนะ
เล้าเปิดนะครับ
ครับ พันตัวจ้างกระชัง
อ๋อ
อีกเดือนครึ่งเราก็จับได้แล้ว
อีกเดือนครึ่งจับได้
จับได้
หนึ่งกิโลได้ประมาณกี่ตัวนะพี่เสริม
สองตัว
ตัวใหญ่
ครับตัวใหญ่
<laughs> โอ้ถือว่าใหญ่เนาะ
ครับ
สองตัวโล
สองตัวโล สามตัวสองโล
เฮ้ยเราเราเลี้ยงอาหารกบโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
อาหารกบโดยเฉพาะ
ครับอันนี้ก็เป็นเอ่อ กิจกรรมดีๆนะพี่เสริมเนาะ
ครับกิจกรรมที่เรา
เอ่อกิจกรรมที่ที่พี่เสริมได้ทำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่พี่เสริมภาคภูมิใจก็คือตรงนี้มันเป็นจุดเรียนรู้ด้วย
นั่นแหละ ต้นเรียนรู้ก็
นะครับมีใครมาบ้าง
ก็มี
เด็กนักเรียน
เคยมี เคยมีองค์รัฐมนตรีมาครั้งนะตรงนี้
อ่าอ่าอ่าโอเค
ไอ้ตรวจสอบบัญชีของประเทศแล้วก็มีกศนมาเรียนรู้มีเด็กนักเรียนโรงเรียนและกระจับมาเรียนรู้
อ่าอ่าอ่า อ่าครับ อ่า
ในการคาบมะม่วงตอนมะนาวของเรานี่ครบวงจร
ครบหมดนะครับก็
ครับการประตูสัตว์เคยพาเด็กมายอดวัคซีนไก่ให้เขาเรียนรู้ไปในตัว
อ่า อ๋อครับครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นอีกอีกอีกหนึ่งจุดนะฮะที่ที่เอ่อตำบลสารขาวเรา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 มีนะครับมีจุดเนี้ยนะครับซึ่งใครอยากจะสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรหรือว่าด้านต่างๆด้านปศุสัตว์ด้านประมงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราเรามีให้ดูตรงนี้ทั้งหมดนะครับ
เกษตรประตูสัตว์ประมงของเรามีหมด
อ่านะครับ ใช่นะครับก็เอ่อสุดท้ายนะครับก็คงจะต้องล่ำลาพี่เสริมตรงนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนะครับแล้วก็โดย
ครับ ครับ
ผมนักเกษตรตำบลเนาะก็ก็ก็ได้มาอ่า
ครับ
มาทำคลิปมาเยี่ยมเยียนนะครับ
เยี่ยมเยียน
เยี่ยมเยียนกันนะครับ ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะก็ก็ก็ประสานงานกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ เรายังทำงานร่วมกันระหว่างเกษตรกับกับเกษตรกรนี่ต้องประสานงานร่วมกัน
ใช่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  ใช่ ใช่และและตอนนี้อ่าอ่าอ่าศูนย์ประชุมเราสตชเราเนาะตอนนี้พี่เสริม
ครับกำลังจะตั้งห้องน้ำ
สามห้องน้ำแล้วนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะรองรับอ่า
ครับ
อ่าคณะ
ที่เข้าเข้ามาดูงานด้วยครับ
คณะดูงานอะไรต่ออะไรนะครับ ก็ตอนนี้มาที่ศูนย์เราเนี่ยที่สตชที่บ้านพี่เสริมเนี่ย
ครับ
ก็สบายแล้ว เพราะว่าเรามีห้องน้ำเป็นเอกเทศแล้วนะครับ
ครับ
ติดกับศูนย์เราได้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เสริมนะครับ เป็นอย่างมากนะครับที่
ครับ
อ่าอ่า ให้พวกเราได้มาทำมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อจะเผยเอ่อเผยแพร่นะครับ
ครับยินดีเลยครับทุกหน่วยงาน
เผยแพร่ ต่อไปนะครับทางผมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เสริมนะครับ
ครับ
ขอขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณพี่เสริมนะครับแล้วก็เอ่อ
ครับ
เอ่อหลาย ๆ คนนะครับที่ที่มีส่วน ในวันนี้นะครับที่ที่มีส่วนในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วย ผมสุพจน์นกสกุลนะครับ ก็ต้อง อ่า ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ